ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนจะขอพูดถึง Memory Card นะครับนายช่างจนจะขอพูดถึง Memory Card นะครับมีหลายคอมเมนต์นะครับหลายคอมเมนต์มาถามนายช่างจนว่าเสียบเมมเข้าไปแล้วนะครับเมมมัน error เพราะอะไรนายช่างนะครับ บางทีนะครับเราใส่เมมอยู่ดีๆเมมก็ใช้ไม่ได้เฉยเลยนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับเราเข้าไปเช็ค Memory Card เข้าไปเช็คที่ตรงไหนนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับอันดับแรกเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่านะครับแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงไปหาที่จัดเก็บนะครับ เลื่อนลงไปหาที่จัดเก็บนะครับ โอเคนะครับที่จัดเก็บตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับที่ที่จัดเก็บนะครับแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะครับ จะมีคำว่านะครับให้เพื่อนๆสังเกตก่อนนะครับว่าเมมอ่านหรือไม่อ่านนะครับที่เก็บข้อมูล Memory Card นะครับหรือเก็บข้อมูล SD card นั่นเองนะครับ ถ้าเมมมันไม่อ่านนะครับ ที่ว่าง ที่เหลือพวกนี้นะครับว่ากี่จิกนะครับ ว่าเมมของเรากี่จิกนั่นเองนะครับมันจะไม่ประมวลผลนะครับมันจะไม่ประมวลผลมันก็จะขึ้น 00000 นะครับตรงนี้นะครับหรือว่าไม่อ่านเมม นะครับบางทีมันก็จะไม่ขึ้นแถบนี้มาเลยนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับแล้วแต่รุ่น ก็คือว่าข้อมูลตรงนี้นะครับจะไม่มีเลยถ้าเครื่องไม่สามารถอ่านเมมได้นะครับ แล้วให้เราทำยังไงนะครับเราสังเกตได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆ เสียบเมมเข้าไปนะครับเสียบเมมปุ๊บนะครับปิดเครื่องนะครับจำไว้นะครับ ถ้า เราเสียบเมมปุ๊บนะครับเสียบเสร็จแล้วให้ปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่นะครับแล้วก็เข้ามาดูที่เมนูนี้นะครับว่ามันมีข้อมูลเมมขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าเสียบปุ๊บถอด <laughs> เอาใหม่ถ้าเสียบปุ๊บนะครับปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับขอประทานอภัยถ้าเราเสียบปุ๊บแล้วปิดเครื่องเปิดใหม่ขึ้นมานะครับมันยังไม่มีข้อมูลพวกนี้ขึ้นนะครับก็คือไม่อ่านเมมก็แสดงว่าเมมเราเสียนั่นเองนะครับเมมเราเสียนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเมมติดติดขัดขัดนะครับอ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะครับ เราจะดูได้อย่างไรนะครับก็คือว่านะครับเราใช้ไปดีๆนะครับแถบเมนูนี้แถบเมนูนี้เหมือนเดิมนี่ มันอ่านนะครับมันอ่านเราก็ใช้ไปสักพักหนึ่ง เอาไปเอามาเครื่องไม่อ่านเมมเฉยเลยนะครับขึ้นเมม error เมม error ไม่มีเมมโมรี่การ์ดนะครับ เข้ามาดูในหน้านี้ก็ไม่มีข้อมูลเมมนะครับ ให้เรานะครับ ทำเหมือนข้อแรกนะครับ ให้ ถอดเมมออกเสียบเมมเข้าไปใหม่ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ ถ้าปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ มีข้อมูลนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆทำอย่างไรนะครับ เพื่อนๆทำอย่างไรก็คือให้เพื่อนๆ format memory card นะครับ กด format ตรงนี้เลยนะครับ กด format ไปเลยนะครับ เพราะอะไรนะครับ บางทีไวรัสจะอยู่ในเมมหรือเมม มีปัญหานะครับ เพื่อนๆลอง format ตรงนี้นะครับ format SD card นะครับ format ไปเลยนะครับ ส่วนมากที่นายช่างจนเจอนะครับ format จะใช้ได้นะครับ ถ้าเมมยังใช้ได้ นะครับ ถ้าตัวของเมมมันใช้ได้อยู่ แต่มัน error ที่โปรแกรมข้างในนะครับ ก็คืออาจจะโดนไวรัสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ format ก็หายนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ พอเรากด format เสร็จปุ๊บนะครับ เราไปใช้ได้สักพักหนึ่งเป็นอีกแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเมมเสียนะครับจำไว้เลยนะครับ แต่การ format เมมนะครับ ก็มี อะไรอ่ะ ก็คือว่ามันจะข้อมูลหายนะครับ ข้อมูลหายทั้งหมดนะครับ ที่นายช่างจนแนะนำนี้ก็คือว่า เมม นะครับโดนไวรัสนะครับ มันอ่านแค่แป๊บเดียวนะครับ นายช่างจนก็เลยบอกว่า ให้เราเสียบเมมเปิดเครื่องใหม่และ format ให้เร็วที่สุดนะครับ เมมของเราก็จะกลับมาใช้ได้นั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลอง เอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ เกี่ยวกับ การ ล้างเมมนะครับ การคืนชีพเมมโมรี่การ์ดนะครับ ให้กลับมาใช้ได้นะครับ ก็คือเสียบให้เร็วเปิดเครื่องปุ๊บรีบมา format ทันทีนะครับ และเมมโมรี่การ์ดของเราก็จะกลับมาใช้ได้ แต่ก็ข้อมูลหายหมดนะครับ ข้อมูลหายก็ดีกว่าเมมใช้ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลอง ใช้วิธีนี้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่เราสามารถแก้ไขเองได้ ที่เราสามารถทำเองได้นะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ